Service Charge ไม่จ่ายได้ไหม สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมีคำตอบ Service Charge คือค่าบริการที่ผู้ประกอบการขายสินค้านั้นๆ คิดเพิ่มจากผู้บริโภคที่เข้ามาใช้บริการ เป็นรายได้ที่นำมาแบ่งให้แก่พนักงานบริการในแต่ละเดือน ถือเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของพนักงาน แต่หลายคนอาจรู้สึกว่าทำไมต้องจ่าย ไม่ได้รับบริการอะไรเป็นพิเศษจากทางร้านอาหาร บางร้านเป็นแบบให้ลูกค้าบริการตัวเองอีกต่างหาก พนักงานให้บริการไม่เป็นที่พอใจ บางสถานที่ยังคิด Service Charge แพงเกินจริง หาเหตุผลไม่ได้ แบบนี้ไม่จ่ายได้ไหม คำตอบคือ ได้ ถ้าร้านค้าคิด Service Charge ไม่สมเหตุสมผล โดยเรายังสามารถเอาผิดตามกฎหมายได้ ภาครัฐมีพรบว่าด้วยสินค้าและบริการ มาตรา ยี่สิบเก้า ควบคุมใจความคือ ถ้าผู้ประกอบการขายจำหน่ายสินค้า สร้างกลไกการตลาดบิดเบี้ยว ราคาเกินจริง ชี้แจงสาเหตุที่เรียกเก็บราคาสูงเกินจริงไม่ได้นั้น มีโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้ว Service Charge ควรคิดเท่าไหร่ อัตราการเก็บ Service Charge ที่เหมาะสม ตามกฎหมายที่กรมการค้าภายในกำกับอยู่คือ ต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามหลักสากล ร้านอาหารมีหน้าที่ ติดป้าย แสดงทุกอย่างให้ผู้บริโภคทราบล่วงหน้า ไม่ใช่แค่ราคา แต่รวมถึง Service Charge ด้วย อาจระบุในเมนูอาหาร หรือติดป้ายประกาศบริเวณหน้าร้านก็ได้ ส่วนผู้บริโภคเอง หากผู้ประกอบการแสดงความชัดเจนเรื่อง Service Charge แล้ว เราก็ต้องชัดเจนในการตัดสินใจของตัวเอง ตั้งแต่เลือกเข้าร้านว่ายินดีจะจ่ายหรือไม่ ถ้าไม่ยินดีจ่าย Service Charge เพราะรู้สึกบริการไม่ดีหรือไม่คุ้มค่า เราสามารถเลือกไม่เข้าใช้บริการได้